อันนี้โรยกุยช่ายไว้ สะกดถูก อันนี้ของเจียไตสะกดถูก โรยไว้ตรงนี้มองนี้นะ ของ สาม เอ ที่หยอดไว้ยังไม่งอกเลย ไม่รู้ว่าใช้เวลานานขนาดไหน อันนี้หมองนี้ก็เป็นดินเก่า เดี๋ยวคอยเติมธาตุอาหารให้เขานะจ๊ะ รอลุ้น กุยช่าย ปลูกไว้ ถ้าปลูกรอดครั้งเดียวขยายได้ไม่รู้จบเลยนะเนี่ย เข้าใจใช่ป่ะ คือผักทุกชนิดที่เราปลูกเนี่ย อย่างเงี้ยได้ต้นเดียวก็ขยายได้ไม่รู้จบอ่ะ ผักบุ้งจีนอ่ะ ตัดแล้วมาปักปักทิ่มทิ่มตัดมาทิ่ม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  เนี่ยรดน้ำเช้าเย็น เดี๋ยวก็งอกแล้ว อันนี้เพาะ เริ่มเพาะตั้งแต่ วันที่สิบสี่ สิบสี่ สิงหาหกเจ็ด นะจ๊ะ อ่า เดี๋ยวลงคลิปไปเลยวันนี้ รอลุ้นไปด้วยกัน หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจะสรรเวลา ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน ชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ ท่องเอาไว้นะจ๊ะทุกคน ไปตรวจสุขภาพร่างกายแล้วก็อย่าลืมตรวจสุขภาพดวงตาด้วยเด้อ แค่นี้นะ